ง้อบอกว่าเนี่ยดเวนจอห์นสันลูกๆของเราอ่ะก็ยังพูดถึงนายนะลูกๆของเรายังพูดถึงลุงจอห์นสันลุงดเวนจอห์นสันลุง The Rock อยู่นะเพราะฉะนั้นเรากำลังจะทำโปรเจกต์ของ Fast 10นายกลับมาได้ไหม หนังตะลุง Hot News นี่คือภาพของผู้ชาย2คนครับเป็น2โล้นนะฮะ2โล้น2คนจากภาพยนตร์เรื่อง Fast ครับผมจำไม่ได้แล้วแหละว่าภาพเนี้ยมันคือภาพที่ถ่ายตอน Fast ภาคไหนนะคือภาพของคุณ Vin Diesel แล้วก็ตัวของคุณเดเวนจอห์นสันครับ มีข่าวมานะฮะว่าล่าสุดเนี่ยตัวของ Vin Diesel กับตัวของเดเวนจอห์นสันหรือ The Rock เนี่ยสองคนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเหมือนทะเลาะกันไหมเขาเหมือนทะเลาะกันเราเห็นข่าวว่าเขาทะเลาะกันครับว่า Vin Diesel กับ The Rock เนี่ยเขามีปัญหากันในการถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Fast นี่แหละแล้วก็ภาคต่อมานะฮะตัวของ The Rock เนี่ยค่อยๆ fade ตัวออกมาจากภาพยนตร์เรื่อง Fast นะฮะมาเป็นชายแยกของในจักรวาล Fast เหมือนกันในชื่อของ Hobbs and Shaw นั่นเองครับแต่ว่าในครั้งนี้ครับหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง Fast 9เนี่ยมันจบไปครับตัวของ Vin Diesel ครับเตรียมทำโปรเจกต์ครับเตรียมทำโปรเจกต์ที่จะทำ Fast ครบทั้ง10ภาคครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ตัวของ Vin Diesel เนี่ยตั้งใจเอาไว้กับพราโบครับก็คือตัวของพอลวอลเกอร์นะฮะที่เป็นเหมือนกับน้องชายของเขาเองเลยนะฮะตัวของ Vin Diesel กับพอลวอลเกอร์เนี่ยตั้งใจกันว่าจะทำ Fast เนี่ยให้ถึง10ภาคนะฮะแต่ว่าตัวของพอลวอลเกอร์เนี่ยเขาต้องลาโลกนี้ไปก่อนนะฮะจากอุบัติเหตุนะฮะทำให้ตัวของ Vin Diesel เนี่ยจะต้องมาสานต่อความฝันนี้จากพอลวอลเกอร์ที่มีการตั้งเอาไว้ร่วมกันนั่นเองครับตัวของ Vin Diesel นะฮะต้องการจะทำ Fast ภาค10เนี่ยออกมาให้มันดีที่สุดเลยแต่ว่ามันจะดีที่สุดไม่ได้ครับถ้าขาดผู้ชายคนนี้ไปครับเดเวนจอห์นสันหรือ The Rock นั่นเองครับ The Rock เนี่ยได้มาร่วมจักรวาลของ Fast เนี่ยตั้งแต่ Fast ภาคไหนผมจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้จริงๆขออภัยจริงๆถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ใน Fast 5ไหมไอ้ Fast ที่มันลากรถลากตู้คอนเทนเนอร์ อันนั้นจะเป็นภาคแรกนะที่เราได้เห็นตัวละครอย่างลุคฮอปนะฮะที่มาตามจับพวกของโดมินิกโทเรโต VR Family เนี่ยไอ้แก๊งนี่ฮะมันบอกไอ้ตอนนั้นผมจำคำโปรโมทมันได้เลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันเก่งมากๆนู่นนี่นั่นมันเก่งแบบเก่งเก่งเก่งปะล่ำปะเหลือเก่งขนาดเก่งเก่งโอ้ยไปผมไปอู้คำเมืองกันทำไมวะเนี่ย มันเก่งหลายอย่างมากเลยนะฮะแต่เหนืออื่นใดเลยอย่าให้พวกมันขึ้นรถเด็ดขาดอันนี้คือคำของตัวลูกฮอปได้มีการสั่งลูกน้องเอาไว้นะฮะแล้วก็จากนั้นมาครับเหมือนกับว่าดเวนจอห์นสันเดอะร็อกเนี่ยกับ Vin Diesel นะฮะเขาทะเลาะกันครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องมีการ fade แล้วก็เรื่องราวเนี่ยค่อยๆห่างกันไปห่างกันไปห่างกันไปครับปัจจุบันนี้นะฮะล่าสุดเลยนะฮะตัวของ Vin Diesel ได้มีการโพสต์ถึง The Rock ดเวนจอห์นสันครับเป็นการง้อนะฮะง้อแบบง้อเลยอ่ะง้อมากเลยนะฮะง้อเลยง้อบอกว่าเนี่ยดเวนจอห์นสัน ลูกๆของเราอ่ะก็ยังพูดถึงนายนะลูกๆของเรายังพูดถึงลุงจอห์นสันลุงดเวนจอห์นสันลุง The Rock อยู่นะเพราะฉะนั้นเรากำลังจะทำโปรเจกต์ของ Fast 10นายเนี่ยกลับมาได้ไหมใช้คำนี้เลยนะนายเนี่ยกลับมาได้ไหมนะฮะแล้วก็โพสต์ภาพออกมานะเป็นภาพการ เป็นไม่ใช่ภาพนี้หรอกเป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะเป็นอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของตัวละครลุคฮอปกับตัวของโดมินิก โทเรโตเนี่ยหันหน้าชนกันอยู่นะฮะก็ถ้าได้มาร่วมงานกันจริงๆเนี่ยก็น่าสนใจนะแต่ตัวของ The Rock แกจะว่างหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะน่าจะมีคิวมาให้ถ่ายอยู่หรอกนะฮะแต่ว่าถ้าได้ร่วมงานกันจริงๆถ้าเขาหายโกรธกันแต่ว่า The Rock แกใจกว้างอยู่แล้วแหละแกไม่สนใจเรื่องของประเด็นเล็กประเด็นน้อยตั้งแต่สมัยก่อนนู้นหรอกเรื่องมันก็หลายปีมาแล้วนะฮะ The Rock ก็ใจกว้างแกก็ไม่ได้คิดแค้นโกรธโทษชั้นใหญ่หรอกฮะผมว่า The Rock แกเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เป็น Heart of Gold อ่ะเป็นผู้ชายหัวใจทองคำอ่ะเป็นดาราหัวใจทองคำเหมือนกับคีอานูรีฟด้วยเหมือนกันนะฮะแกน่าจะไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไรมากมายหรอกฮะแต่ว่าแกจะกลับมาร่วมงานกันแบบว่ามีคิวหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ต้องรอดูครับก็ต้องรอดูกันนะฮะว่าเรื่องราวใน Fast 10 จะได้มี The Rock มาร่วมเล่นหรือเปล่านะฮะถ้าจะดูให้เร็วที่สุดว่าใครที่จะมาเล่นมาร่วมเล่นเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าเนี่ยก็ไปดูในเว็บ IMDb อันนั้นน่าจะอัปเดตเร็วที่สุดแล้วแหละนะแต่ว่าตอนนี้ Fast 9เพิ่งจบไปไงน่าจะรอคอยครับว่า Fast 10 เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ Fast 9เนี่ยเห็นว่าขึ้นเป็นรถบินได้แล้วนะ Fast 10 เนี่ยอาจจะไป Fast บน To the Moon ก็ได้นะฮะ Fast 10 To the Moon เป็นชื่อประมาณนี้นะฮะ บนโลกคริปโตเคอเรนซีไปเลยนะฮะอะไรประมาณนี้ครับกับ Fast 10 กับภาพการง้อกันโอเอโอเอนะฮะของสองโล้นสองคนนี้ครับเป็นผู้ชายที่นะฮะดูตัวใหญ่มากดูตัวใหญ่มากแต่ว่าเขาง้อกันด้วยข้อความที่น่ารักมากๆเลยครับกับ Vin Diesel และดเวนจอห์นสันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel